วันที่ 28 กันยายน 2565 ขบวนรถธรรมดาที่ 202 พิษณุโลก กรุงเทพ รถจักร 4516 ทำการนายเสกสรรคงไพศาลพนักงานขับรถนายสมภพอินเกลี้ยงพรรยาว 8 โบกี้ 188 เมตร 144 หน่วยออกโพนทอง 9:45 น.ช้า 6 นาที ขณะทำขบวนถึงสทลเศษ 181/3 ระหว่างโพนทองช่องแคเมื่อเวลา 9:52 น.มีต้นไม้ล้มขวางทางรถไฟเป็นเหตุให้รถจักร 4516 กระจกด้านหน้าขวาแตก1บานบสพ28 กระจกห้องสุขาแตก1บานและกระจกอ่างล้างหน้าแตก1บานถึงช่องแค 10:07 น.ช้า 20 นาทีช้าเพิ่ม 14 นาที ออกช่องแค 10:10 น.ช้า 22 นาทีแจ้งเหตุได้แจ้งนายตรวจทางบ้านตาคลี นำต้นไม้และกิ่งไม้ที่ขวางทางออกให้พ้นเขตโครงสร้างทางรถไฟแล้วตามทนสน.ช่องแคเลขที่ 8 ลว วันที่ 28 กันยายน 2565 ไม่มีผู้โดยสารและพนักงานรถไฟได้รับอันตรายจาก